สวัสดีครับ ผมพ่อดีมเป็นพ่อของน้องพร้อมครับ คือพอดีช่วงนั้นน้องเขาประมาณ ห้าหก ขวบอยู่ในช่วงที่ว่าจะหาคอร์สเสริมภาษาอังกฤษให้เขาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาเดินแฟชั่น แล้วก็แฟชั่นก็มีโซนการศึกษาอยู่แล้ว
อืม
ก็มาเดินดูในหลายสถาบัน
อืม
ครับ คราวนี้ก็มาสะดุดตาที่สถาบัน PalFish นะครับ คือก็แต่งร้านน่ารักดีครับมีจอเยอะแยะหมดเลย มีเด็กๆเข้ามาแล้วเออเด็กเขาคุยอะไรหัวเราะเออน่าสนใจดีครูก็เลยว่าลอง test ให้น้อง test ดูไหมพอ test เสร็จปุ๊บก็ถามว่าน้องก็ชอบไหมน้องบอกน้องก็บอกโอเคก็จองเลยครับ
วันนั้นเลย
มาเลยใช่ครับ
ก็คือทดลองเรียนเสร็จแล้วก็ซื้อเลย
ใช่จะซื้อเลยครับพูดกับคุณครูเนี่ยครับเขาจะฟังได้ดีขึ้นเยอะเลยครับคุณครูพูดประโยคอะไรยาวๆครั้งคุณพ่อนั่งนั่งฟังตอนเรียนด้วยก็พูดอะไรเนี่ยเขาก็ตอบครูได้แบบเออเอาเอาเข้าใจเนาะโอเคลูกก็เลยแอบถามว่าสรุปแล้วหนูฟังคุณครูเข้าใจป่ะเข้าใจรู้เรื่องปกติอ่าก็โอเคครับตั้งแต่การดูแลคุณครูที่สอนในคลาสเนี่ยเขามีความยิ้มแย้มแจ่มใสและคุณครูก็จะเป็นครูครู
เก่งมาก
native ก็มีกิจกรรมที่เด็กๆก็ชอบเล่นโกงเล่นเกมสำเนียงภาษาอังกฤษอะไรก็โอเคนะก็อยู่ได้เป็นชั่วโมงเลย <laughs> ครับสนุกสนานดีอย่างอย่างที่เกริ่นมาก็คือมันสำคัญมากในเรื่องของการที่จะศึกษาเรื่องหาความรู้ใหม่ๆในหลายช่องทางเนี่ยโดยความรู้โดยทั่วไปมันเป็นส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษความรู้ดีๆครับเป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่นถ้าเราเราเราเดินเข้าร้านหนังสือเนี่ย best best seller เนี่ยสื่อแปลหมดเลยใช่ไหมแปลแล้วก็แปลไทยเจอคนที่แปลแล้วแล้วอารมณ์ไม่ได้ตกใจความสำคัญบางอย่างไปแต่ถ้าเกิดน้องเขารู้ภาษาอังกฤษเรียนรู้แล้วเข้าใจเนี่ยอ่านกับสื่อสารโดยตรงๆกับเขารู้ตรงนั้นนะผมว่ามันดีมากเลยตรงนี้
เหมือนดูหนังไหมคุณพ่อฟังซาวด์แทร็กกับ
ใช่ ฟังซาวแท็กอ่า
กับบรรยายไทย
ใช่เข้าใจคนละ
คนละ feeling
feeling ครับความหมายบางทีก็อาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้ครับอะไรประมาณอย่างนั้นก็ก้าวแรกที่เหยียบเข้ามาปุ๊บเนี่ยก้าวแรกจริงๆนะเดินมาปุ๊บคนในสถาบันยิ้มแย้มแจ่มใสเลยที่ที่ที่แฟชั่นครับที่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ทั้งคุณครูหรืออะไรเนี่ย friendly มากคนดูแลก็ดูแลดีมีปัญหาติดขัดเรื่องการเรียนเข้าโปรแกรมอะไรเนี่ยทันทีเลยอ่ะแก้ไขได้เดี๋ยวนั้นต่อให้อ่ามีปัญหาอยู่ที่บ้านก็โทรคุยดีลกันโดยตรงรับสายอะไรได้เลยครับก็แก้ปัญหาได้เร็วแล้วก็คุณครูที่สอนนะครับเขาเปิดจอมาแล้วก็แอบดูเขาเรียนก็ครูก็ friendly อ่า friendly พูดภาษาอังกฤษดีอ่ามีมีเทคนิคหลอกล่อให้เด็กๆเขาคุยด้วยเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าน่ารักดี
Hello, my name is
พร้อม I'm eight years old. I am from Sukhothai High School.
หนูเรียนกับ teacher ชื่ออะไรคะ
ปาดา
เฮ้ย มีครูชื่อปาดาวด้วยเหรอ
แต่งเองค่ะ
แต่งเองจริงๆ คุณครูว่าชื่ออะไรคะ
จีนค่ะ
teacher จีน ทำไมถึงชอบเรียนกับ teacher จีนคะ
เขาใจดีแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ตอนเรียนในคลาสครูให้ทำอะไรบ้าง
บางทีก็จะมีเพลงให้ฟังค่ะ แล้วคุณครูก็จะเกมให้เล่น บางทีมันจะมีเป็นบทบทค่ะ
ปกติหนูเรียน PalFish วันไหนคะ
วันที่ไม่ให้เรียนค่ะ
<laughs> ก็คือแล้วแต่แม่ ถ้าต้องแนะนำ PalFish ให้เพื่อนหนูจะบอกเพื่อนว่าอะไร
เพื่อนๆมาเรียน PalFish กันหน่อยนะ คุณครูใจดีนะ
คิดว่าจะเริ่มตรงไหนฮะภาษาอังกฤษให้ให้ให้ลูกๆเนี่ยผมว่า PalFish ก็เป็นทางเลือกที่ดี ครับเพราะว่าเขาได้ ได้ใช้ภาษาแทบจะครบทุกอย่างเลยทั้งอ่านทั้งเขียนทั้งฟังถ้าโดยโดยโดยเฉพาะการฟัง PalFish เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ ครับเพราะว่าเขาได้พูดคุยกันกันกันตัวต่อตัวกับคุณครูเลยครับอ่าผมว่าไม่ผิดหวังครับถ้าถ้าเรียนที่นี่ว่าเดี๋ยวยังไงน้องๆก็ต้องพูดได้ไม่ต้องรีรอแล้วครับมีอะไรเสริมได้เสริมเลยให้ให้ลูก
อยากพูดอังกฤษได้ต้องทำยังไง
ๆมาเรียน PalFish
มาเรียนพอฟิส มาเรียน PalFish ด้วยกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย